สองสาม
ให้ปอพูดเองเถอะ
อันนี้เราดิกัปตันอธิบายหน่อย
พ่อครับ
ไหน
หัวใจผมเต้นตึกตึกเลยอะ
ไหนวิธีดูทิศเหนือดูยังไงครับ
ถ้ามอสอย่างเงี้ยมันชี้มันขึ้นอยู่ตรงต้นไม้ตรงเนี้ยมันมันก็จะชี้ไปทางนู้นใช่ไหมครับ
อ่า
ทางนู้นก็แปลว่าทางนู้นคือทิศเหนือ แต่ถ้าหากว่ามันชี้ผิดทาง
จริงป่ะ
มันก็แสดงว่ามันตรงนั้นเคยไปเป็นทิศเหนือมาก่อน
มันเคยไม่ได้ลูกเพราะทิศเหนือมันเปลี่ยนไม่ได้นี่ใช่ไหม
จริง
เดี๋ยวดูที่ด้านหลังนี้จะมีป่ะ ไม่มีเลย โอ้ยโล่งเลย ทำไงอะ แสดงว่าทางนี้คือทิศเหนือจริงๆเหรอ
ๆ ครับ
พิสูจน์ได้จริงๆเหรอ
ครับ
เดี๋ยวดูต้นอื่นดิ
แต่บางครั้งมอสก็ทำผิดได้ครับ
อืม ต้นนี้ก็ชี้ทางเดียวกัน ข้างนี้ล่ะ ไม่มี ต้นนี้ล่ะ ไม่มี ขึ้นทางนี้หมดเลย เยอะด้วย
มีมดด้วย เพราะมดเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของ พวกเห็บหมัดไรหรือมดต่างๆอะไรพวกเนี้ย
อืมกัปตันดูข้างหลังแสงสวยมากเลย
แสบตา หนาวด้วย
จบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ
ครับ